สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคมค่ะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะ เดือนใหม่แล้ว ขอให้เป็นวันดีและขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ถ้าโชคดียังไงเขียนมาเล่าให้นุ้ยฟังบ้างนะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะคะ ปกคลุมภาคเหนือด้านตะวันตกค่ะ และขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงก็ยังคงปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล และภาคใต้ด้วยค่ะ พื้นที่เสี่ยงภัยนะคะ ฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลืองค่ะ ภาคเหนือบริเวณจังหวัด อุตรดิตถ์ สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ชัยภูมิ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ ภาคตะวันออก บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออก และฝั่งตะวันตกนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ สำหรับพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก พื้นที่สีแดงนะคะ อยู่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำพูน ลำปาง และตากค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่อาศัยในพื้นที่เสี่ยงภัยระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้นะคะ โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาค่ะ ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มด้วยค่ะ และในช่วงวันที่ สองถึงสาม ตุลาคมนะคะ ร่องมรสุมค่ะพาดผ่านภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงค่ะ ก็ยังคงพัดปกคลุมอยู่นะคะ ทำให้ประเทศไทยยังมีฝนตกต่อเนื่อง แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ค่ะ และในช่วงวันที่ สี่ ถึง หก ตุลาคม มวลอากาศเย็นค่ะ ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และดันให้ร่องมรสุมเลื่อนลงไปพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง และภาคตะวันออกค่ะ และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมนะคะ มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนลดลงค่ะ แต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และปริมณฑล ภาคตะวันออก และภาคใต้ด้วยค่ะ จบพยากรณ์อากาศพบกับ Nuis day ใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย